การพูดรายละเอียดตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยใน TalkBack
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ก็มีคำถาม ถามเข้ามาในบริการหมอคอมว่าเครื่องของเขาเกิดปัญหาว่า เอ๊ะทำไมจะเปิดปิดพูดคำใบ้ เปิดปิดเสียงสะท้อนของหน้าจอ หรือจะตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับการพูดรายละเอียดนะครับ เขามีการอัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง แล้ว ทำไมเครื่องของเขาอืมถึงไปเปิดปิดพูดคำใบ้ เปิดปิดอ่านการแจ้งเตือนต่างๆในหน้าจอล็อกเนี่ยไม่เห็นได้เลย ก็วันนี้นะครับนายหมอคอมก็จะหาคำตอบมาให้จากคำถามที่ถามมานะครับ กับคำถาคำถามนี้มีคำตอบนะครับผมวิธีการก็คือเข้าไปที่การตั้งค่า TalkBack ครับ หนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาเราไปแบบ TalkBack เมนูกันเนาะใครที่อัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ หนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการ
เมนู TalkBack ขึ้นมานะครับ เราก็ปัดขวาไปหาการตั้งค่า TalkBack กันครับ หนึ่งนิ้วปัดขวา
อ่านจากรายการคัดลอกวลีที่พูดลัดการค้นหาในหน้าจอ ซ่อนหน้าจอ
ขวาไปเรื่อยๆเนาะ
คำสั่งเสียง การตั้งค่า TalkBack
เจอการตั้งค่า TalkBack แล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ เข้าสิครับ เข้า ตึ๊ดตึ๊ด
การตั้งค่า
อ่า
TalkBack กลับ
โอเคครับ เข้ามาแล้วครับผม เราก็ไปที่เมนูการพูดรายละเอียด
การตั้งค่า ฟีเจอร์ใหม่ใน เสียง ส่วนหัว การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
ปัดขวาอีกครับ
การพูดรายละเอียด
เจอแล้วครับ การพูดรายละเอียดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปรับค่ากันเลยครับ
การพูดรายละเอียด กลับ
อ่า ปกติคุณปัดขวามา
การพูดรายละเอียด เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้า ต่ำ
อ่า
ข้อมูลการพูดรายละเอียดส่วนหัวข้อมูลการพูดรายละเอียด
ข้อมูลการพูดรายละเอียดที่เราจะตั้งโดยส่วนใหญ่ถ้าเราปัดขวาไป
เสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์ ไม่พูดแป้นที่กดเลย ปิดอยู่ เสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์
อู้เนี่ย เนี่ยเขาบอกปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปลี่ยนเพื่อให้เป็นเวลาเอ่อเสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์เนี่ย เอาเอาเป็นพูดเนาะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง อุ้ย ปรับไม่ได้ ปัดขวา
พูดคำใบ้การใช้งาน ไม่พูดออกเสียงคำแนะนำการใช้งานเมื่อย้ายโฟกัสการช่วยเหลือพิเศษปิดปิดอยู่พูดคำใบ้การใช้งาน
เนี่ยปกติต้องมีเอ่อหนึ่งนิ้วแตะแตะสองครั้งเพื่อเปิด ตรงเนี้ยพูดคำใบ้ปิดอยู่ ผมลองหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด ไม่ได้ครับ น้องเขาเจอแบบนี้มา ผมก็เลยถามว่า เอ๊ะ ลองเข้ามาที่การตั้งค่า TalkBack แบบนี้ แล้วมาที่การพูดรายละเอียด แล้วคุณอยู่ที่ปุ่มกลับก่อนนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจปุ่มกลับก่อน
เสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์ไม่พูดแป้นพูดพูดข้อมูลรายการและตารางไม่พูดออกเสียงข้อมูลรายการและตารางปิดปิดอยู่พูดข้อมูลรายการและตาราง
คือตรงไหนเนี่ย เนี่ย อะไรก็ ตั้งไม่ได้เลย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง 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 ไม่ได้เลย ตั้งไงก็ปรับค่าอะไรไม่ได้ คือไม่สามารถกดอะไรได้เลยครับตรงนี้ ก็เพราะว่าคุณไปเลือกการพูดรายละเอียดเป็นแบบสูงหรือเป็นแบบต่ำครับผม ถ้าคุณอยากปรับได้ต้องเลือกเป็นแบบกำหนดเองอ่ะโอเคครับทำยังไงครับ ก็อ่ะผมย้อนกลับออกมาก่อนนะผมย้อนออกมา
การตั้งค่า TalkBack การพูดรายละเอียด
คุณมาที่การตั้งค่า TalkBack แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆ หรือปัดซ้ายจนเจอเมนู
การตั้งค่าการพูดรายละเอียด
การพูดรายละเอียดนะครับ แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่เดิมเมื่อกี้นี้ครับ
การพูดรายละเอียดกลับ
คุณจะอยู่ที่ปุ่มกลับใช่ไหมครับ ให้หนึ่งนิ้วปัดขวาหนึ่งครั้งปุ๊บ
การพูดรายละเอียด
อันนี้หัวข้อเขาหนึ่งนิ้วปัดขวาอีกครั้งหนึ่ง
เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าต่ำเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้า
เนี่ย เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าเนี่ยครับผมถ้าคุณเลือกเป็นสูงหรือเลือกเป็นต่ำไว้ คุณจะปรับค่าต่างๆด้วยตัวเองไม่ได้ ถ้าอยากจะปรับได้ครับ อยู่ที่ตรงเนี้ย เมนูนี้นะ
การเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าต่ำ
ต่อจากการพูดรายละเอียดเนี่ย อ่าจะมีเมนูเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้า คุณจะเป็นสูงหรือต่ำอยู่ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าสูง
เขาจะมีให้เลือกระหว่างสูงกำหนดเองกับต่ำอ่านี่ครับมีสูงปัดขวาไป
กำหนดเอง
กำหนดเองปัดขวาอีก
เลือกไว้ต่ำต่ำ
อ่าเขาเลือกผมเลือกไว้ต่ำอยู่ หรือคุณจะไปเลือกที่สูงเนี่ย
กำหนดเองสูง
แล้วคุณเคาะไปเลือกสูง ค่าทุกอย่างก็จะถูกเปิดหมด คุณจะปิดค่าบางอย่างก็ไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเลือกเปิดบางอย่าง เลือกปิดบางอย่าง คุณต้องปัดขวามาที่หรือปัดซ้ายมาที่
กำหนดเอง
กำหนดเองครับผม อยู่ที่กำหนดเองแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การพูดรายละเอียดระดับกำหนดเองทำงานแล้วการพูดรายละเอียดเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้ากำหนดเองอยู่ในรายการ
นี่ครับ การพูด รายละเอียดแบบกำหนดเอง เปิดทำงานแล้วครับ เราก็ปัดขวาไปที่ลองลองเป็นเสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์หรือพูดคำใบ้เอาพูดคำใบ้นะหนึ่งนิ้วปัดขวา
ข้อมูลการพูดรายละเอียดส่วนหัว
อ่าปัดขวา
เสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์พูดแป้นที่กดเสมอเสียงสะท้อนของแป้นพิมพ์
อ่านี่นี่อันนี้ก็เป็นพูดแป้นที่กดเสมอ หรือใครตั้งอะไรไว้ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
พูดคำใบ้การใช้งานไม่พูดออกเสียงคำแนะนำการใช้งานเมื่อย้ายโฟกัสการช่วยเหลือพิเศษปิดสวิตช์พูดคำใบ้การใช้งาน
อ่า เนี่ยพูดคำใบ้การใช้งานของผมปิดอยู่ คราวนี้ผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
พูดออกเสียงคำแนะนำการใช้งานขณะนำทางหลังจากการหน่วงเวลาสั้นๆเปิด
นี่พูดคำใบ้ก็คราวนี้ก็จะเปิดแล้ว อ่า ตัวนี้ของผมเปิดแล้วนะครับ อ่า ถ้าจะปิดล่ะ ก็อยู่ที่
เสียงพูดคำใบ้การใช้งานพูดออกเสียงคำแนะนำการใช้งานขณะนำทางหลังจากการหน่วงเวลาสั้นๆเปิดสวิตช์
อ่า ตอนนี้เปิดได้แล้ว ถ้าจะปิดก็หนึ่งนิ้วแตะอีกสองครั้ง
ไม่พูดออกเสียงคำแนะนำการใช้งานเมื่อย้ายโฟกัสการช่วยเหลือพิเศษปิด
อ่า ก็สามารถเปิดปิดในส่วนของการพูดรายละเอียดได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เพียงแค่คุณเข้ามาในการตั้งค่า TalkBack มาที่หัวข้อการพูดรายละเอียด แล้วก็อยู่ที่ปุ่มกลับนะครับ อยู่ที่ปุ่มกลับปึ๊บ
กลับปุ่มการพูดรายละเอียด
แล้วปัดขวามาสองครั้ง
การพูดรายละเอียดเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้ากำหนดเองอยู่ในรายการ
เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าเนี่ยเคาะเข้าไปตรงนี้ครับ ถ้าคุณอยู่คำว่าเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้า เป็นสูงอยู่หรือต่ำอยู่ให้เคาะเข้าไป แล้วก็เลือกที่คำว่ากำหนดเองนะครับ เนี่ยเคาะเข้าไปปุ๊บ
เลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้าสูงอยู่ในรายการ
อ่ามีสูงมี
เลือกไว้กำหนดเองแสดงรายการที่หนึ่งถึงต่ำ
กำหนดเองแล้วก็ ต่ำคุณอยู่ที่สูงอยู่หรือต่ำอยู่ที่เขาเลือกไว้ให้ปัดซ้ายหรือปัดขวามาที่
เลือกไว้กำหนดเอง
กำหนดเองแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การพูดรายละเอียดเลือกค่าที่กำหนดล่วงหน้ากำหนดเองอยู่ในรายการแสดงรายการที่หนึ่งถึงสิบจากสิบห้า
คุณก็สามารถที่จะกลับมา ปรับค่าการพูดรายละเอียดได้ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวิตช์เหล่านี้ข้างในเนี่ย
พูดประเภทองค์ประกอบพูดประเภทองค์ประกอบของรายการที่โฟกัสเปิดสวิตช์
เนี่ยพูดประเภทองค์ประกอบก็เคาะให้เปิดได้เคาะให้ปิดได้
ไม่พูดประเภทองค์ประกอบของรายการที่โฟกัสปิด
เนี่ย อ่าตอนนี้ปิดอยู่เคาะอีกหนึ่งเคาะอีกสองครั้งปึ๊บปึ๊บ
พูดประเภทองค์ประกอบของรายการที่โฟกัสพูดตัวอักษรกำกับการออกเสียงพูดออกเสียงตัวอักษรกำกับการออกเสียงเมื่อกดแป้นพิมพ์ค้างและไปยังอักขระต่างๆเปิดสวิตช์
เนี่ยพูดกำกับตัวกำกับการออกเสียงจะปิดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ไม่พูดออกเสียงตัวอักษรกำกับการออกเสียงปิด
เนี่ย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิด
พูดออกเสียงตัวอักษรกำกับการออกเสียงเมื่อกดแป้นพิมพ์ค้างและไปยัง
เนี่ย A Alpha B Bravo อย่างเงี้ยครับผมอ่ะโอเคนี่ก็
อักขระต่างๆเปิด
กับคำถามนี้มีคำตอบถ้าการพูดรายละเอียดของคุณเข้ามาไม่สามารถตั้งค่าสวิตช์ต่างๆในส่วนหัวข้อนี้ได้ก็มาทำตามที่นายหมอคอมนำมาแนะนำกันได้นะครับมีเพื่อนๆถามมาในสายด่วนข่าวสารความรู้หนึ่งสี่หนึ่งสี่ในส่วนของบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เราก็อยากที่จะนำข้อมูลนี้ถ้าใครเกิดปัญหาจะได้รู้วิธีการรู้วิธีทางรู้วิธีการแก้ไขเหมือนกันอ่ะโฮมออกมาดีกว่าครับ
พูดคำใบ้การใช้งาน Pixel Launcher ซูเพเซนไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลักสองจากสาม
ลาไปก่อนแล้วครับ ใครที่เห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อกับเพื่อนๆเพื่อให้รู้และนำไปแก้ไขได้เหมือนกัน ชอบวิดีโอนี้ชอบความรู้นี้กดถูกใจกันได้แบ่งปันโดยการกดแชร์กันได้บอกต่อกันได้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยสำหรับความรู้ทุกๆช่องทางจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus จัดทำโดยนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับลาไปก่อนแล้วสำหรับบทเรียนนี้สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว